แต่เพราะสนอหู เมื่อกี้ฟังท่านรองนายกชี้แจงเรื่องกระสุนปืนโอ้โหนี่ไปเก่งมาจากไหนอ่ะ ไม่รู้เลยนะนี่รู้กำลังรบรู้กำลังหลักรู้อาวุธยุทโธปกรณ์ใน M16 SK โอ้โห M79 ไม่คาดคิดนะ ว่าท่านสุเทพของผมพัฒนาเร็วจริงๆ ผมเดินไปข้างนอกไปเช็คข่าวนิดหน่อยฟังเสียงรายงานโอ้โห M16 ตรงนี้ SK ตรงนี้นี่ลูกแบงค์นี่ลูกหลอกนี่ลูกจริงมันเก่งจริงๆเก่งเกินกว่าที่ผมคิด ท่านประธานครับ เมื่อคมจ.สถาปนาอำนาจตัวเอง ตั้งกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินท่านทักษิณเอาพรรคพวกมาแล้วก็ยกร่างรัฐธรรมนูญปี 50พลังประชาชนเขาไม่รับ เขาบอกวีโหวตโนเขาไม่รับสนช.จะเอาจะเอาจะเอาเขาบอกเขาไม่เอา ผมก็เป็นหน้าที่ ไปรณรงค์หาเสียงอีสานภาคเหนือภาคกลาง บอกพี่น้องประชาชน3ข้อ พี่น้องที่เคารพ ถ้าพี่น้องอยากให้แก้รัฐธรรมนูญแล้วนำพันตำรวจโททักษิณกลับบ้าน พี่น้องอยากให้สมัครเป็นนายกอยากให้เฉลิมเป็นรัฐมนตรีต่อไปพี่น้องเลือกพวกผม ผมเป็นคนรณรงค์ทุกที่ไม่ใช่อีแอบไม่ใช่ปกปิด เพราะผมบอกต้องบอกประชาชนเขาก่อนว่าเราไม่เอารัฐธรรมนูญปี 50 เราจะแก้ไขจะเอาปี 40 ตอนนั้นท่านประธานครับผมอยู่พรรคเดียวกันนี่แหละครับ ท่านประธานเป็นประธานวิป มันก็มีพี่น้องประชาชนมาเรียกร้องเอาว่ายังไงพลังประชาชนคุณหาเสียงรณรงค์กับพี่น้องคุณบอกจะแก้ไขเมื่อไหร่แก้ที มีประชาชนเสนอมาแสนกว่าชื่อเหลือ 70,000 กว่าชื่อผมไปไหนก็คุณเฉลิมเป็นยังไงมท.1ได้เป็นแล้วสะใจไม่จำเป็นผมบอกมานะครับมานะครับ ก็แค่คิดเท่านั้นนะฮะ แค่คิดจะแก้รัฐธรรมนูญไอ้พันธมิตรลุกพึบเลย รออยู่แล้วแหละ พอตอนหลังเขาชุมนุมกันมา 4-5 ครั้งทางพลังประชาชนบอกไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้เขาบอกหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้แล้ว เพราะเริ่มชุมนุมประท้วงเขาชุมนุมประท้วงท่านประธานครับผมต้องบอกนะ มีสมาชิกพรรคไหนขึ้นเวที ผมต้องบอกนะครับ ว่ามีคนในพรรคไหนไปเยี่ยมเยียน ผมต้องบอกนะเอาขนมนมเนยไปให้กันไม่พูดหรอกครับ ทุกคนรู้พี่น้องประชาชนทราบ ต่อมา ท่านประธานนะไอ้พูดไปก็ไม่ใช่เยาะเย้ย ท่านนายกรัฐมนตรีท่านต้องหยุดพูด ผมไม่ได้ดุดันสั่งสอนท่าน ท่านต้องคิดให้หมด ท่านบอกว่าท่านมาถูกต้องเป็นนายกถูกต้องแต่มันไม่ชอบธรรม ถูกต้องผมไม่ปฏิเสธ มันไม่ชอบธรรมมันอับอายมันเสียศักดิ์ศรีคนเรียนอังกฤษมันเสียศักดิ์ศรีคนรักประชาธิปไตยมันเสียศักดิ์ศรีคนซึ่งได้แสดงออก โอ้โหรักประชาธิปไตย ผมเคยพูด ว่าท่านนายกอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกรอบนี้หิมะตกเมืองไทย ผมให้เกียรติแน่ผมจะไปดูถูกท่านได้ยังไง ให้เกียรติ อะไรมันจะกล้าวะในสถานการณ์อย่างนี้ ไม่รู้ตัวเอง ผมมาจากการเลือกตั้งถูกต้อง ก็ 23 ธันวาคมปี 51 พรรคท่านได้เท่าไหร่อ่ะ164พวกผม233มากกว่าผมตรงไหนอ่ะ ไม่อับอาย ขออนุญาตไปแอบอ้างสมัยรัฐบาลท่านชวน
หัวเราะภาษาอะไรมาก
มันคนละประเด็น สมัยท่านชวนนะพลเอกชวลิตลาออก แต่ที่ท่านสมชายถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน ผมไม่ลงดีเทลการตัดสิน สมัยท่านชวนเนี่ย พลเอกชวลิตลาออกแต่ก่อนหน้านั้นท่านชวนแพ้1 คะแนนต่อพรรคความหวังใหม่ท่านชวนไม่แย่งตั้งรัฐบาล พอพลเอกชวลิตลาออกพรรคร่วมความหวังใหม่ก็ไปร่วมกับประชาธิปัตย์ไอ้อย่างนี้มันไม่น่าเกลียด มันไม่ขี้เหร่ มันพอได้ ต้องรู้สำนึกตัวเองด้วยตัวเองมาเนี่ยมาแบบไหน นี่ยังไม่รู้หรอมาจากใครอ่ะ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเรียนท่านประธานนะ ว่าหลังจากตั้งรัฐบาลแล้ว พันธมิตร ก็ดำเนินการประท้วง พฤติการพันธมิตร หนึ่งขับไล่รัฐบาลปลุกปั่นยุยงทุกรูปแบบ สอง กีดขวางการจราจรสามบุกรุกสถานี NBT สนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองสุราษฎร์ภูเก็ตและหาดใหญ่บุกกระทรวงการคลังคมนาคม นอกจากนี้ยังมีการบุกรุกขัดขวางการแถลงนโยบายของรัฐบาลเมื่อ 7 ตุลา 2551